สวัสดีครับ ผมนายบุญล้อมวันทอง อายุ 48 ปี อยู่บ้านเลขที่ 11 หมู่ 11 ตำบลสิอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายจากกศน.อำเภอขุนหาญ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านโนนสีทอง เป็นปราชญ์ชาวบ้านด้านเกษตรกรรม
สวัสดีครับ ผมนายพิภูอัศวชัยโภคินครูกศนตำบล อำเภอขุนหาญ วันนี้เราจะมาพบกับท่านผู้ใหญ่บุญล้อมวันทองนะครับ ว่า จุดเริ่มต้นในการทำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เอาเราน้อมนำมาใช้กับตนเอง เกิดจากเริ่มจากจุดไหนครับ
ครับสำหรับจุดเริ่มต้นนะครับในการน้อมนำ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาใช้ใน หมู่บ้านชุมชนหรือว่าครัวเรือนของเรานะครับ ซึ่งย้อนไปแต่ก่อนนะครับพืชผักสวนครัวทุกอย่างนะครับที่ เรากินเรา อันนี้ทุกอย่างนะครับต้องซื้อนะครับ แล้วก็ ไม่ปลอดภัยนะครับมีสารเคมี แล้วก็ได้รับการอบรมในด้านเศรษฐกิจพอเพียงครับจากกศน.หรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับก็เลยมา ปรับใช้ในชีวิตประจำวันในครัวเรือนนะครับหลังจากนั้นก็ถ่ายทอดนะครับให้กับชาวบ้านลูกบ้านนะครับ
เริ่มปีแรกคือปีไหนครับที่เอามาให้ลูกบ้าน ทำก่อน
ก็ปี 2554 นะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของโครงการพัฒนาชุมชนนะครับ ก็ให้การสนับสนุนครับ
พอเรามีจุดเริ่มต้นแล้วว่าตกลงหมู่บ้านจะทำเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ แล้ว ทำยังไงครับมันถึงเกิดขึ้นมาได้ ว่า
ก็อันดับแรกนะครับก็เราต้อง ลดรายจ่าย ยกตัวอย่างเช่นปุ๋ยนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราไป ผ่านการอบรมมา หลายที่แล้วนะครับก็มาประยุกต์ใช้ใน หมู่บ้านในชุมชนของเรานะครับเช่น ปุ๋ยครับปุ๋ยคอกปุ๋ยเราก็นำมาหมัก พวกน้ำหมักต่างๆนะครับมาลดผักนะครับเพื่อจะได้ลดรายจ่ายนะครับ
แล้วอย่างผักพวกนี้ก็จะเป็นผักพวกปลอดสารพิษใช่ไหมครับ
ใช่ครับปลอดสาร
พอทำออกมาเยอะๆแล้วมีที่จำหน่ายไหมครับ
ตอนนี้มีครับเพราะว่าส่งผักให้กับโรงพยาบาลขุนหาญนะครับให้กับคนป่วยทุกวันนะครับ พืชผักสวนครัวทุกอย่างนะครับ
ก็คนป่วยก็จะได้ทาน
ผักที่ปลอดภัยแล้วก็
ผักที่ปลอดภัยปลอดสารพิษ
ครับไม่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อย
ครับ ครับผม
ครับ
แล้วเรามีการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่คนที่เข้ามาศึกษาดูงาน ไหมครับ
โอ้อันนี้เป็นประจำเลยครับ อันดับแรกก็ถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับให้กับชาวบ้านก่อนนะครับ ต่อไปก็ ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคณะศึกษาดูงานต่างๆนะครับที่มาศึกษาดูงานในหมู่บ้านของเราครับ ชุมชนนะครับที่มาศึกษาดูงานนะครับก็จะมีกิจกรรมหลักอยู่4กิจกรรมนะครับ ก็มีการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ ทำปุ๋ยหมัก แล้วก็การประมง
ก็คือการเลี้ยงกบเลี้ยงปลา
ครับดู เลี้ยงกบเลี้ยงปลาครับประมงเลี้ยงสัตว์ก็จะมีหมูมีเป็ดมีไก่ครับ
ท่านผู้ใหญ่ครับสำหรับการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเกษตรใช้ยังไงบ้างครับ
ครับก็พอดีทางกศน.อำเภอขุนหาญนะครับได้สนับสนุนนะครับโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะได้ประหยัดค่าไฟ ในการ ทำการเกษตรครับแล้วก็ ในหมู่บ้านก็จะมี เครื่องจักร ยกตัวเช่น รถดำนาแล้วก็เครื่องหยอดเมล็ดนะครับ เพื่อจะได้ลดต้นทุนนะครับในการผลิต ของเกษตรกรครับ
ที่ทำมาทั้งหมดที่เราน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาทั้งหมดท่านผู้ใหญ่ทำแล้วรู้สึกยังไง
ครับอันดับแรกเลยครับมีความสุขครับ คืออยากกินอะไรก็ได้กินในสวนของเราเองนะครับ ซึ่งมีเกือบทุกอย่างนะครับไม่ต้องซื้อแล้วก็ปลอดภัยนะครับ
ไม่ต้องซื้อ มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีเนาะ
ครับ
จนประสบผลสำเร็จ โดยถือประโยชน์ส่วนรวมและความสามัคคีเป็นที่ตั้ง ได้เรียนรู้ผิดถูกร่วมกันมานานหลายปี จนมีกฎระเบียบของชุมชน เพื่อให้คนในหมู่บ้านอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ทำงานเพื่อชุมชน ทำให้คนรุ่นหลังเป็นแบบอย่าง มีจิตสำนึกรักและอยากพัฒนาบ้านเกิด จนได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทผู้นำชุมชนดีเด่น จากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดศรีสะเกษ
ส่งผลให้บ้านโนนสีทองได้รับรางวัลบ้านสวยเมืองสุขในปี 2563 ผู้ใหญ่บ้านบุญล้อมวันทองได้รับรางวัลผู้ใหญ่บ้านดีเด่นแหนบทองคำปี 2563 บ้านโนนสีทองได้รับการคัดสรรเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2563 โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนท้องที่ท้องถิ่นบวร ส่งผลให้พี่น้องชาวบ้านโนนสีทอง มีความเป็นอยู่ มีคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมที่จะสืบสานพัฒนาต่อยอดงานในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันสืบไป